มาแอบดูเชฟทำอีกสักหนึ่งเมนูนะคะ กับเมนูที่ชื่อว่าแซลมอนภูเขาไฟโรค่ะ เชฟทำภูเขาไฟรอแล้วค่ะ ดูสิคะน่ากินมากๆเลย ปิดท้ายด้วยการ burn ไฟแซลมอนอีกนิดนึงค่ะ นี่คือเมนูทั้งหมดที่เราสั่งมาค่ะ จะบอกเลยนะว่าเมนูของเขาอะราคาเริ่มต้นที่หลักสิบแล้วก็หลักร้อยต้นๆเท่านั้นเอง เราเลยจัดมาซะเยอะเลย ทุกคนดูสิ เยอะแค่ไหน ลืมบอกค่ะ ซูชิของเขาอะเริ่มต้นที่คำละ 19 บาทเอง ถูกมาก และแถมยังน่ากินทุกคำเลย เราก็สั่งเซตซาซิมิของร้านมาด้วยนะคะ สดๆกันเลยค่ะ น่ากินทุกเมนูเลย เราขอตัวไปกินก่อนนะคะ